กฎหมายเขาก็บอกไว้ กฎหมายบอก
ไม่ใช่ อะอะไรนะ
ตาเบิกโพลนอย่างเงี้ยเหรอ ทำยังไงให้ตัวเองดูสวยวะเนี่ย ไอ้นอตอ
เฉลยเหรอ
จะเรียกต้นอ้อก็เรียกต้นอ้อก็ได้จ้า
เฉลยเหรอ
ตออตออตออ น้องบอกว่าตออน่ะตัวดีตัวดี มึงแหละค่ะตัวดี
อันนี้อยู่พวกนี้
อันนี้สวยนะ คือใส่ขึ้นข้างบนไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเห็นหัวล้านต้องใส่ปิดตรงนี้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่เห็นหัวล้านเห็นไหม อ่ะ อีกตัว อีกตัว
ทะเล
ทนายนันชัยบิดเบือน
ลองสูดี
มวยถูกคู่ค่ะ
ๆจำไปไม่ได้ไม่รู้เลยจะแบบ ว่าเขา
ขอประโยชน์ในการใส่ครับ ไม่มีประโยชน์อะไรอะค่ะ ใส่เฉยๆอะใส่แล้วรู้สึกว่าตัวเองก็ดูสวยนะ เขาห้ามเหรอคะ ว่าห้ามใส่ เขาห้ามเหรอ
ใส่เสื้ออะไรอีกเนี่ย
อ้าว
โอ้ โอ้เสื่อมจิตสิแล้วมึงสิบ่ได้เข้าศรีธัญญาก่อนบ่ บ่ต้องเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเจ้าของ
ไป ไหน
เสื้อของลูก ผัวจะแซว <laughs> กว่าจะเสื้อจิตแล้วกูเข้าศรีธัญญาก่อนม้วนกรุ๊ป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหมือนจะมีคนของเขาเข้ามาแล้ว เราเห็นแล้ว
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเขามาต่อถูกมันอ้วน
เราเห็นแล้ว ว่าเหมือนมีคนของเขาเข้ามาส่องเรา ไปดูย้อนหลังมาเขาบอกว่าวันนี้ทนายไปยื่นกสทช.ให้เอาปิดรายการ
แต่ไม่
ใช่ค่ะ เขาจะไปถวายฎีกา เออ ขำเสื้อ ขำอะไร ทำไม เธอตกใจทำไม ตกใจแม่ทำไม ตกใจแม่ทำไม ตกใจทำไม
ไม่อยู่มหก
เธอคิดว่าคลิปนี้จะดังอีกไหมพรุ่งนี้ กับการที่ฉันแต่งตัวแบบนี้
ตอนเนี้ยนะ เขาไม่ได้สอนแข่งกันตั้งแต่ปห้า
ผมหยิกหาไม่ทัน
โมโห
พรุ่งนี้เขาจะมีความสุขกับการลงเสาเอกไหม เขาสิบสาบแซงกูเมื่อคืนมาสู ไม่เกี่ยวหรอก คนมันมีแสงอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นเพราะน้องอ้อจะมีแสงไม่เกี่ยวหรอก
ยอม
เดี๋ยวก็มีคนแคปหน้าจอเนี้ยนะ ลงไปในกลุ่มนิรมิตเทวาจุติ ไม่ได้เลียนแบบแม่เลยนะคะ ชุดนี้ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์นะคะ เสื้อนี้เสื้อของน้ำอิง เขาใส่เล่นดนตรีไทย ไอ้เราก็อ๋อ <coughs> เพิ่งกลับมาจากตลาด ร้อนไงแล้วก็เออใส่เสื้อสบายๆ ไม่เคย แม่ไม่เคยเลย
ไม่ได้นะ
แม่ไม่เคยรับเงิน น้องไม่เคยรับเงินเลย แม่เปิดบริจาคซื้อที่แม่อย่างเดียวเลย
คือเธออะแบบ
ไม่
รู้จักดี ไม่เอาดีกว่า
แล้วอย่างนี้วัดวาเขาบริจาคก็ผิดละคะ คนบริจาคให้วัดผิดละคะ ฮะ
เอาง่ายๆก็ได้เขายอม
อ่ะ เฮ้ย
มันง่ายมากเลย
เหมือนเหนื่อย
มันง่ายแบบ
นั่งพื้นด้วยหนูไม่มีโซฟาค่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยว
แต่แล้ว
กับ เอฟ ซี กับต้องส่งโซฟามาฮอนเฮือนเลยค่ะเดี๋ยวมากระสิบโพสโพค่ะ
ใช่
ไม่ต้องส่งโซฟามาให้ที่บ้านนะพอแล้วเท่านี้ก็พอแล้ว <laughs> ใจเย็นๆทุกเธอใจเย็นๆ
ไอบัวก็ไม่ทำหน้า
ไม่ต้องส่งโซฟามานะ
ไอบัว
โอ้ย เรื่องปั่นยกให้ช่องเรานะทุกคน ฉันเป็นเครื่องปั่นที่แบบ ไม่ได้ปั่นละเอียดหรอกปั่นเรื่อยๆปั่นเรื่อยๆปั่นทุกวัน ปั่นประสาทเรื่อยๆค่ะ เพจนี้ก็ได้นะไม่มีประโยชน์ทนายเขาไลฟ์ให้ข้อมูลแต่นี่ไลฟ์มาอีกแล้ว คนนี้เป็นใครเหรอคะ เอ้า user นี้อีกแล้วเหรอ เพจนี้ไลฟ์สนุกค่ะ
เธอพอรู้ตัวแล้วฉัน บุคลิกที่สองเราสู้
ออกไปก่อนได้ค่ะใครรับไม่ไหวออกไปก่อนนะคะ
อืม
ใครรับไม่ไหวออกไปก่อนเลย ออกไปค่ะออกไปก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องมาดูค่ะไม่ต้องมาดู ถ้ามันไม่ได้ประโยชน์กับคุณคุณไม่ต้องมาดู
ฮะ
<coughs>
ถึง
ไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องมาดูค่ะ
เออ
ไม่มีสาระไม่ต้องดู ไม่ต้องแคปรูปกูลงไปส่งในกลุ่มล่ะ
ไม่มีไม่เจ๋ง
เออ
ถ้าไม่ได้แฟนเจอ
ช่องนี้เขาเน้นความจอยค่ะ นะจ๊ะไม่ได้สอนธรรมะนะจ๊ะ
ใช่
อืมช่องนี้ไม่ได้สอนธรรมะ น้องไม่บอกเลยว่าไม่ได้สอนน้องไม่บอกเลยว่าไม่ได้สอนธรรมะ น้องไม่พูดหรอ
แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องแบบเหมือนมาติดมาติดอยู่ตรงนี้คือแบบปังพี่น้ำอิงแน่นอนชัวร์
ฮะ ที่จริงรายการ
แค่โรงเรียนไปอ่ะ
อะไรนะแจ๊สชวนชื่นอ่ะ
โรงเรียนเก่าอ่ะเหมือนจะแบบ
เขาไปออกเขาลืมแม่นกนะ
พี่น้ำอิงชัวร์อย่างนี้เลยตอนเขาอ่ะ
เขาน่าจะเชิญฉันไป
ตอนเขาแบบสวยมาก อ๋อ
ใครอยากฟังธรรมะแบบปลอมๆไปเพจนู้นเลยค่ะไปช่องนู้นเลยค่ะ เออ
ไม่ดูโป๊
ถ้ารายการอะไรนะ รายการของแจ๊สเนาะเอาฉันไปด้วยเนาะพอดีเลย
ไม่เคย
เป๊ะกูจะครบให้เหมือนให้หนักเลยจริง
เออ
มาดีครับ ถ้าเชิญฉันไปฉันจะครบให้เหมือนเลย ได้ค่ะคุณธวัชชัยแบตหมดไม่เป็นไรค่ะออกไปชาร์จก่อนเนาะ ตั้งเสาเอกกี่โมง น้องบอกว่าเวลาเลิกดีน้องบอกว่า เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งไหนพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งไหนเราก็ดูฝั่งนั้นว่าเราจะตั้งวางเสาเอกตรงไหน <coughs> พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงก็เวลานั้นเลยน้องบอกแล้ว อืม โอ้เสียงแหลมกว่านี้กัน บ่ไหวแล้ว
บอกเออเราเราลองที่จะบอกให้ไล่เตะเลย
เออ ตั้งเสาเอกสี่ต้นน้องบอกว่าสี่ต้นต้องสี่ต้นเท่านั้นน้องบอก โอ้โหแต่งตัวไปนี้ออกรายการ
เออก็คือแบบ
กู กูไม่มีสมาธิแน่กูนั่งขำตัวเอง
คุณเธอเหรอไม่อยากเห็นนะ
เดี๋ยวคราวนี้นะ พอพอพอพรุ่งนี้ตั้งเสาเอกเขาก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เห็นไหมพระอาทิตย์ทรงกลดพระอาทิตย์ทรงกลดแล้วเป็นพระบุญบารมีของน้องทำให้พระอาทิตย์ทรงกลดเป็นวันดีเห็นไหมที่ตรงนี้ดีมากที่แม่เองแม่ขายเจ็ดล้าน
ในบาทนี้น่ารักเลย
พระอาทิตย์ทรงกลดก็มาเชื่อกูดิ สู่ขเบิ่งรถมืออื่นมันจะมีเรื่องที่อาจปาฏิหาริย์ คอยดูนะมันจะมีเรื่องที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น สิมีนั่นมีโน้ตมีนี่มีนกบินมากกันสิว่าเป็นผู้พิเศษละบัดนี้มาแล้วมาให้น้องแล้ว
รักเข้าระยะทางไปกับคุณจัง
มาแล้ว ฝนตกปุ๊บ ฝนตกฝนหยุดเห็นไหมเห็นไหมพวกเพราะบุญบารมีของอาจารย์น้องที่ทำให้ฝนหยุดตกเลยหยุดปุ๊บหยุดปั๊บเลย ฝัดพายุมาเห็นไหม เพราะบุญบารมีของน้องลมพายุถึงเข้าแรง จะมีอะไรเข้ามาก็คือบุญบารมีของน้องแหละค่ะกับพ่อกับแม่นะคะ
ถ้าเห็นคนหนึ่งแฟนไปแบบ
เออ
ไปไปปล่อยเพลงมาแล้วก็เนื้อเพลงอะไร
<laughs> ฟ้าผ่าค่ะฟ้าผ่าค่ะบุญบารมีของน้องน้องบอกล่วงหน้าไหมคะฟ้าผ่าลงหัว เพราะเกิดว่าสิเป็นอิทธิฤทธิ์ของลูกเพื่อนเมิด
ลายก็แง่บ่อยบ่
ฝนตกแดดออดพายุเข้าก็คือปาฏิหาริย์ของลูกทั้งหมดค่ะ หน้าตาคนมีบุญ อย่าพูดนะคะคุณอย่าพูดนะคะคุณธรรมะนะคุณอย่าพูดเขาแซะคุณอยู่นะคะ <laughs> เขาแซะคุณอยู่นะคะเขาบอกคุณลูกทำงูงูปลาปลานะคะ
ไป มันไม่ได้
อย่านะคะอย่านะคะแม่บอกแล้วว่าอย่าพูดมาก มันมีสอนอยู่ในพระไตรปิฎกในพระไตรปิฎกบอกแล้ว
เขายังมีเขาเขา
ว่ามันมีการเชื่อมจิตนะคุณโลกธรรมเนี่ยคุณโลกธรรมคุณโดนเขาแซะแล้วนะ
เยอะแต่ว่าแบบ
พระไตรปิฎกบอกแล้ว นะ พระไตรปิฎก
ไม่ถึงแบบ
พรุ่งนี้ลงเสาเอกถ้าฟ้าผ่าเขาว่าเป็นอิทธิฤทธิ์
อืมเพราะว่า
เป็นอิทธิฤทธิ์
เรื่องด่ากันก่อนอะไรต่างๆมาด่ามาด่าที่เรา คือก็คือ
พระไตรปิฎกพระไตรปิฎก มันมีอยู่มันมีอยู่ในคำสอนของพระไตรปิฎก คุณรู้ไม่จริงคุณรู้ไม่จริง
ก็เงียบเหมือนกัน
ปเรียนเก้าก็ยังบ่ได้เคยหู้สับมึง <coughs> บางอย่างน้องรู้ได้ตัวเองน้องรู้ได้ตัวเอง ในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้บอกไว้ก็มีแต่น้องสัมผัสได้ต้องเป็นคนที่เข้าถึงจริงๆถ้าสัมผัสได้ก็แปลว่าเป็นคนที่เข้าถึงเชื่อมถึง ไม่ได้กล่าวหาน้องไม่ได้ใส่ร้ายน้อง <laughs> ทุกคนมีแต่ว่าน้อง
ใช่
ลูกกฎหมายคนเดียวเหรอลูกกฎหมายคนเดียวเหรอ ตลกนะ
ก็อยู่ไม่เป็น
อย่าว่าน้องทำไมต้องว่าน้องทำไมนี่คนลุมน้อง ฮะไม่ได้มีใครลุมน้องค่ะ
เป็นสปอยได้
ลุมแม่
เหมือนเหมือนก็อยู่
โกรธรู้กฎหมายคนเดียวเหรอรู้กฎหมายคนเดียวเหรออ๋อโอเค รู้กฎหมายคนเดียวเหรอรู้กฎหมายคนเดียวเหรอ
ที่แบบ
รู้กฎหมาย
มองว่ารู้สึกนะ เอาความ
สู้ก็ให้กูเห็นไปหลายเสียภาพลักษณ์หมดแหละ
จริงเขารู้สึกว่าแบบพอเข้าหามันมันไม่ง่ายแล้วแบบมันมันเป็นเรื่องยาก
ไม่ได้แหละ เธอก็ให้ฉันทำจนฉันเสียภาพลักษณ์ต้นอ้อเป็นหนึ่งไปหมดแล้ว
แค่เขา
เดี๋ยวเขาก็บอกหรอก
มันดูอะ
ดูสิ พูดก็ไม่เพราะหยาบคาย
แค่ของเหตุที่เราไม่อยู่
พูดก็ไม่เพราะหยาบคายนั่งกินอะไรก็จับแจ๊บแจ๊บไม่มีมารยาท เพิ่นว่า
ก็แค่
อืม
ไม่อยากลองตัวอะไร
เรื่องแม่น้องที่พมเดี๋ยวอ้อรู้รายละเอียดแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ขอพูดดีกว่า อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อคุยกับเจ้าหน้าที่ถึงแต่ว่า ทราบแล้วแหละทราบรายละเอียดทุกอย่างแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งออกข่าวไปแล้วด้วยอืมมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ
เขาก็มารู้
สงสารเด็กอะ
เสียงเองได้แล้วรู้จักกัน เขารู้ว่า
ปากต้องเบี้ยวนิดๆโอ้โหอันนั้นก็คง ให้ครบเรื่องปากเบี้ยวคงไม่ไหวจริงๆ
ที่เราแบบ
เขาเป็นผู้แสวงบุญแต่ฉันไม่ใช่ <laughs> ไม่ อย่าเอารูปฉันไปลงนะ ต้องใช้ไมค์ไหมคะ ไม่ต้องเราเชื่อมจิตเอา น้องบอกให้เชื่อมจิตเอา จะฟ้องฟ้องเรื่องอะไรอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้เธอเคยเห็นคริสติน่าไหม สมัยคริสติน่าอากีล่าฉันไม่รักอะไรเงี้ยเออเขาจะฆ่าตรงนี้ไง เออยุคเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นั่นน่ะ
คือว่าเขา
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายเห็นไหมเห็นไหมก็จะลงมานิดนึงเออเนี่ยเห็นไหม อย่าเห็นไรผมอย่าเห็นไรผมดึงลงมานิดนึงอึ๊บเออ เป๊ะสวยสุดแล้ว
เอาคนที่ฉันเกลียดเลยหน้าตาดี
คริสติน่า อากิราเธอรู้จักหรือเปล่า
เป็น
สมัยนั้นอะ
มาก
คริสติน่าจะแบบอย่างเงี้ย
แต่ก่อนหุ่นตัวทอม
เหมือนอะไรไม่ได้เหมือนเราฉันสวยกว่าเยอะ
คือ
พร้อมจ่ายตลาดไปทุกคนถือตะกร้า
เรื่อง
เกิดทันสิคะยุคนั้นยังเป็นเด็ก
อินเขาเลย แต่แต่ด่าใบบัวนะเอาจริง
อุ้ยมีช่องหนึ่งเรียกเขาโรฮิงญานะเอาไม่ทราบจริงๆค่ะ
คือเขาบอกว่าไม่เป็นใบบัวนะ
มาช่าก็มา
เหมือนมันง้างมือแล้วเขาก็เลยเอาหน้ามาแทนแต่ว่า
แกงไตปลาไหมไปจ่ายตลาดจ้า
เขาแบบ
ใหม่เจริญปุระ
ตรงนี้
ใช่
นะอย่าทำ
ใหม่เจริญปุระก็ใส่แบบนี้นะ พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกพระไตรปิฎก <laughs>
อยู่ม
คุณจะเหมือนตัวมินเนี่ยนอะนะ
มีที่เรียนต่อด้วย
มินเนี่ยนมันจะพูดอะไรวะมินเนี่ยนมันจะพูดเอ่อ เสียงเป็นภาษาแบบมินเนี่ยนนะเนาะแล้วก็จะเป็นพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกพระไตรปิฎก เธอกับผ้าสัตว์เห็ดไปทั่วทีบเนาะ วันนี้เขาบอกเขาโดนรุมโดนรุมเรื่องอะไรคะ
แพง เลย
มินเนี่ยน เราก็พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกพระไตรปิฎก โอ้ย
จริงเหรอแล้ว
แห่งหัวอะไรเจ็บจมูก
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ไม่ได้ทำคีโมจ้า
จริงเหรอภาษาภาษีเนี่ยนะ
เพิ่งรู้เหรอคะว่าเขาลุมด่าทั้งประเทศนะด่ามานานแล้วค่ะ มั่นไม่ใช่เหรอคะ
ภาษา
มั่นก็มั่นต่อไปไง ก็มั่นต่อไปไง เออ
ไม่แต่มันก็น่าจะอยู่มหก
อยากเห็นจุดจบผีเน่ากระโลงผุรอชมค่ะ
เกิดลูก
หนูลงเรียบร้อยแล้วเอาเธอฉันก็เขินนะไอชุดแรกอะฉันไม่เท่าไหร่หรอกชุดนี้มันว่าฉันมันใช่เกินไปอะ
แต่คือ
ชุดแรกยังพอแบบอะไรหรือเปล่าแต่ชุดนี้ฉันว่ามัน
คิมมารีน่าคิมมารีน่า
มันเหมือนไปปะ
มันโดน
มันเหมือนไปนะ
อะไรไม่ได้เลยนะมันต้องแบบเดินมาเคลียร์เลยนะแบบมึงมีปัญหาอะไรกูเปล่า
ฉันก็อายเป็นอยู่นะ
เขากู
ฉันก็อายเป็นอยู่ เนี่ยแล้วพวกเธอก็ทำให้เขามาด่าฉันเนี่ยเห็นไหม
ตอนนั้นนะเขาตลกมากมีผมใบบัวแบบ
นี่คนเอาฉันไปลง YouTube แล้ว
ห่วงเว้ย
ตอนนี้ไม่มีอะไรละค่ะคุยกันสนุกสนุกดีกว่า เนาะ ก็ให้สัญญาสักเหตุ
คือ
น้องบอกเห็นไหมน้องบอกเนี่ยพวกเธอเป็นน้องใช่ไหมน้องบอก
เขาแบบอยู่ที่ไหนนะ
น้องบอก เดี๋ยวคอยดูว่ารูปฉันก็จะไปลงในกลุ่มเนรมิตของเขาเขาก็จะแคปรูปฉันไป เธอคิดว่าญาติธรรมเขาจะขำไหมเพราะมันเหมือนเกินไปหรือเปล่า
คูณสอง
หัวเผลอญาติธรรมเขากับหัวน้ำกูไปสู่ ก็คงอยากจะมีคนพูดหรอกว่า อีนางตออเนี่ยมันโคบเสมือนเลยเนาะคือสิอยากหัวแอบหัวหัวดังก็ไม่ได้นั่นต่ออันญาติอันคุณแม่นอนนอนนอสอนคุณแม่อันนอสอน แหกในกลุ่มนะ ญาติธรรมอย่ากั้นขำนะคะ ถ้าคุณขำแปลว่าคุณไม่ให้เกียรติคุณแม่นะ ถ้าคุณขำกันในกลุ่มเนี่ย แปลว่าคุณไม่ให้เกียรติคุณแม่เลย มันก็จะมีพวกที่ดราม่าว่าฉัน เข้าใจไหม หรือว่าฉันทำตัวไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมคะมึงจะไปถอนชื่อกูออกจากการเป็นประธานมูลนิธิเหรอคะ
ตาม
ญาติธรรมอาจแอบตั้งกลุ่มขำกันก็ได้ว่าอยู่ จะไปบอกนะคะว่าเหมือนนะเดี๋ยวคุณแม่ไม่พอใจนะ
คิดอย่างนี้นะว่า
เออ
ถ้ามองจากภายนอกนะเขาคิดว่าพี่ตั้มคือตัวเปิด เธอคือตัวตาม ที่ตอนนอนถ่าย ช่องสาม
ขายสบู่เหรอ
คือเธอคิดว่าแบบ
คนว่าพี่ก็ไม่กี่คนเอาจริงๆค่ะก็มีแค่ในกลุ่มมันนั่นแหละ
เขาคิดว่าพี่ตั้มเนี่ยเป็นตัวเปิด
เออ คนชมกูเป็นล้านคนด่ามึงอะร้อยล้าน มึงด่ากูอยู่ค่อยไม่ถึงร้อยคนหรอกไม่ได้ซีเรียส
มองจากภายนอก ตั้มหน้าหน้าแบบ
จริงๆ
เวลาคือสายตาเป็นอย่างนี้ใช่ปะแต่พอเวลา
ให้เราขายสบู่เหรอ
มันมันจะมองเลยนะแต่พอ
เราขายเซรั่ม เราขายเซรั่ม สิเป็นงิ้วล่ะ ฟ้องล้อเลียน มันล้อเลียนตรงไหนชุดพวกนี้มันห้ามซื้อมาใส่เหรอ เสื้อตัวนี้ก็ของลูกนะ ก็คาดผมก็เออ เอฟ ซี ส่งมาให้เห็นว่ามันสวยดี มันผิด